ไปเราอยู่เดินไปใกล้ๆมันก็ไม่กลัว
ไปพี่ไปซื้ออะซิลิโคนอ่ะ
ยติกระติยตนังกระยโรเกสเรติกโรปติยติกระยโตกิยสเรโตกิยสเลตโกยสเรโตกิยสิยติ เมนิยนังกระยโตกิยสเรติกโรโยติกระติกโรติกยสกโรติกยติกโรสุกโรปติกโรติกยติกโรติยยสเรโตกิยนังกระยโตกิยสเรโตกิยสรปกระยโตกิยสเรกโรติกิยสเรมัน ปี71นี่ไม้ตะเคียนนั่นเนี่ย เอามาจากบ้าน
มาตัวไหน
มันไม่ค่อยชัด58พี่เอาลงหน่อยไหม ให้ผมเอาลง
อย่ารบดูผมไม่เก่งคนเก่งคืออาจารย์ของผม
มาตรงนี้โอเคได้แล้ว
ถ่ายรูปพรีเซนเตอร์ด้วยหน่อยดิ
ได้ค่ะได้ค่ะใส่
835 07 7 กับ 1 ตัวเดียวกัน
บ้านไปได้แล้ว
แต่ว่าได้อันเดียว
มันพอดีคนไปโรดไปเจอพอดี นี่
เลขตรงกัน ทั้งขันน้ำมนต์ด้วย
อ๋อ
เขาไปบอกถึงบ้าน
ข้างหลังเลย
เขาไปบอกถึงบ้าน
แล้วฝันที่ใครเข้า ไปบอก
แฟนที่เขาตายไปแล้ว เขามานั่งกินข้าวอยู่ตรงเนี่ยแหละข้างถนน
เขามานั่งกินข้าวอยู่หน้าศาล
ที่เราก็เดินไปว่าทำไมกินข้าวอยู่คนเดียวเขาไม่มองเราเลยเราเดินไป แล้วว่าทำไมไม่พูดสักคำที่เขาออกไปเขาก็หมด เอาไปเลย8,000ก็เลยไปหาลอตเตอรี่ก็ได้แค่5 ใบ5 ใบทีนี้หลานผัดแบ่งไป2ตัวเองก็ได้3แต่มาซื้อของแก้บนก็ได้3ตัวอีกอะไรวะ964
ยายถูก38มัน
นะงวดนี้
ถูกได้
สร้างบ้าน
เลขท้าย3ตัวถูกไหม
คนอยู่ตลาดนั่นขอรางวัลที่หนึ่งได้
3ตัว
รางวัลที่
หมุน4ครั้งได้ถูกไหม
ฉันเลยพูดว่ารางวัลที่หนึ่งแกไม่ได้แกจะได้รางวัลที่สองได้ไป2 ใบ
จัดไป
ต้อง4กี่ใบ
นั่น